สวัสดีค่ะเพื่อนๆต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะ เราข้ามมาจากฝั่งนู้นเนาะคลิปที่แล้ว มาค่ะข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ ดู ข้ามมาก็หมานเลยค่ะหมานเลยดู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 หมานเลย นี่ค่ะนี่ เห็ดผึ้งหวาน ได้ค่ะได้ได้ ได้อยู่ นะคะป้าเนยตัดขาให้ ตัดขาเห็ดนะ เออเฮ็ดจังได ไม่มีตากล้องค่ะไม่มีตากล้อง อะไร ว้าว ป้าเขาเจอเห็ดผึ้งหวาน คิดว่าจะไม่ได้ เก็บเห็ดผึ้งหวานแล้วปีนี้น่ะ เก็บช่วงเดือนมิถุนาหน่อยนึง ไปต่อค่ะ ดอกแรกดอกแรก ไปดูค่ะเพื่อนๆ เข้ามาอีกฝั่งหนึ่งที่ ตอนเริ่มต้นได้เห็ด ได้เห็ดอะไรคะ ได้เห็ด ผึ้งนะ นี่ก็เจอเห็ดดำค่ะเยอะเลย เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยค่ะดู อุ้ยลูกฉัน อุ้ย ดูค่ะ ป่าที่ไม่มีคนเข้าเนาะ ป่าที่มันไม่มีคนเข้ามันเก็บไม่ไหวเลยนะ ป้าอยู่ไหนอะ ตรงนี้ก็เยอะเลยป้า มามุมนี้ก็ได้นี่ เก็บเก็บค่ะเก็บ เดี๋ยวค่ะป้าเนยไปเก็บตรง ที่มันสวยๆโอ้ยดูตรงนี้ป้าเนยเหยียบซะเต็ม ดู สัตว์เขาก็กินนะคะนี่ นี่รอยมีสัตว์ กวาง อะไรป้า อะไร น่ะตรงนี้เต็มเลยอ่ะ มาสิป้ามาเก็บตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก็ดู อุ้ย ขาเหลืองๆค่ะขาเหลืองๆกำลังเก็บเลยป้ากำลังไม่แก่มากอ่ะ เออลูกฉันโอ้ย มันค่อนข้างหั่งกันล่ะ เดี๋ยวค่อยตัดขานะครับเนี่ยเก็บกองกอง ถ้าสองมือมันจะสามารถที่จะตัดได้เลยนะ แต่ถ้าถ่ายวิดีโอด้วยแล้วก็เก็บด้วยนี่มันไม่สามารถตัดได้นะคะ ก็เลยไม่ได้มีขาตั้งกล้อง ก็คือมีนั่นแหละ แต่ว่า มันต้อง เข้าอะไรของเขาอะ แล้วมันชักช้าเสียเวลาน่ะ ก็เลยไม่ใช้ขาตั้ง
โอ้
มันต้องชาร์จแบตมันต้องอะไรยุ่งยาก เก็บเลยค่ะคุณป้าน่ะนะ เยอะเลย
ชุ่มฉ่ำ
ใช่ ชุ่มฉ่ำมาก
แดดส่องสูง
ต้องประกอบด้วยเขาเรียกอะไรนะ ปัจจัย
สภาวะแวดล้อม
สภาวะที่เหมาะสม ปัจจัยภาษา
อุณหภูมิที่เหมาะสม
โอ้
ความชื้นสัมผัส
ตอนนี้ร้อนเดี๋ยว กลัวจะหนาวไหมอัดมาใช่
อัดมาเต็มที่เลยบอกแล้วถ้ามาเดินป่านะมันไม่หนาว
อัดมากลัวหนาวค่ะ
ต้องถอดเลยแหละต้องถอดตากี่เลยแหละถอดเสื้อ
โอ้โห
อากาศกำลังดีอยู่ มัน
ไม่มีคนเข้ามา
จากเดิมที่ว่าคนเดิน
จ้ะมันเป็นรอยเท้ากวาง ไม่ใช่คนนะ จ้ะ เพราะว่า ตอนนั้นที่ไปต่างจังหวัดน่ะ
มันเหมือนแบบมันมาลุยโคลนอะไรประเภทนี้โอ้ดูเห็นทำไมดอกใหญ่ๆแท้
จ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ
อันนี้ถอนเอานะไม่มีสิทธิ์ตัด
ทำมีดหายแล้วคุณป้าทำมีดหาย
มาเข้าป่าครั้งนี้ราคาแพงต้องซื้อมีดแทน ให้หลานคืน
ป้าไปไอ้นี่สิป้าเอาไปตัดสิ เพราะว่าหนู ถ่ายวิดีโอด้วยหนูไม่มีมือตัดหนูต้องตัดทีหลังแต่ว่า
มานี่จะถ่ายให้มา
หนูไม่ตัดก็ได้ฮะ
ไม่ต้องตัดหรอกเอาไปตัดที่บ้านเอาเห็ดอันนี้ถอนเอามันไม่ค่อยมีนั่นเท่าไหร่ ไป
เก็บเลยค่ะเก็บเลย
ดอกใหญ่ๆเลย
จ้ะ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้น
ไม่ชอบอยู่ตามซอกหินซอกอะไรเนี่ย
อันนะคะผู้ชำนาญการนะคะผู้ชำนาญการจะ เก็บเห็ดให้ดู เก็บมาแล้วหลายสิบปี
พูดไป
<laughs> บ่งบอกว่าวัยเท่าไหร่แล้ว
บอ ไวทอง โอ
เด้อ้ค่ะเด้อ
วิธีนั้นนะเรา โยกขาเห็ดซ้ายขวา
โยกขามีการโยกขาด้วยนะ
เนี่ย
ไม่ใช่เห็ดผึ้งนะจะได้โยกขาคุณป้า
โยกได้เห็นไหมมันก็จะออกมาเป็นกองอย่างนี้เนี่ยแล้วแต่นะ เนี่ยแล้วก็ตัด
แต่คุณน้าเนี่ยบอกว่าให้เอามีดตัดเลยไม่ให้เอา
นั่นก็ได้
ไม่ให้เอาถอนขึ้นมา
ถ้ารากอยู่มันจะเน่าไง มันจะเน่า เพราะเห็ดเนี่ยมันจะ ขยายพันธุ์ผ่านสปอร์ไม่ใช่ราก
ใช่ ทุกคนบอกว่ามันเอารากไว้ให้
ไม่ใช่ รากมันจะเน่าแล้วมันจะทำลายเชื้อสปอร์ที่มันตกอยู่ข้างๆมันก็จะกลายเป็นเชื้อ
เออ ใช่ไหม
ใช่
อย่างนั้นความเชื่อที่ว่าเอา
วิธี
เง่าไว้นี่คือผิดใช่ไหม
ต้องถอนสังเกตดู
หนูก็ว่าเห็ดมันต้องงอกที่สปอร์สิ
สังเกตดูที่เขาปลูกเห็ดขาย เขาจะไม่ตัดเห็นไหมเขาจะค่อยๆโยกอย่างนี้แล้วก็ดึงออกมา
อ่า
ให้รากมันได้มาด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่ารากมันติดอยู่ถ้าเราตัดปุ๊บมันเน่ามันจะไปทำเป็นเชื้อราแล้วก็ฆ่าไอ้สปอร์
อ่าอ่า
ที่อยู่ในนั้นน่ะ
อ่านี่นี่
ถ้าเป็นไปได้ถอนมาได้ก็คือถอน
ใช่ไหม
เออ เห็ด
ถ้างั้นความเชื่อของคุณน้าผิด
เห็ดจะขยายพันธุ์คือสปอร์อยู่ตรงนี้
ผ่านสปอร์ใช่
มันหล่นตรงไหนมันก็ขึ้น
เมล็ดเขาอะนะสปอร์คือเมล็ดของเขา
สปอร์ มันเห็ดคือราชนิดหนึ่งที่กินได้เพราะฉะนั้นราจะแพร่พันธุ์เชื้อโดยสปอร์
อ่าอ่า
มันจะมีสปอร์อีเตียเขาเรียกอีเตียอีเตียอีเตียอยู่ตรงนี้ เนี่ยพอมันแก่ปุ๊บมันจะปลิวไปทั่วตกตรงไหนมันก็ขึ้นตรงนั้น
อ่าอ่า
มันไม่ใช่ที่รากถ้ารากคือเน่า
ใช่ใช่โอเค
เน่าปุ๊บมันจะไป
เข้าใจตรงกันนะคะผู้ชม
แพร่ ค่ะ
<laughs>
เก็บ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 
มัน ที่เท้าป้าก็ใช่นะคะ
ใช่ไหม
ใช่
เดินเก็บ อืม อืม
ส้มมันเก็บดีดีเก็บเห็ด
อืม
จำได้ว่า นุชยังไม่เคยเข้าป่าเก็บเห็ดเลย
โอ้ยส้ม
ลูกพ่อแม่เดียวกันแต่ว่านิสัยคนละขั้วเลย
ส้มเนี่ยเก็บเห็ดตาตีนตาดีดี
ส้มชอบเข้าป่าชอบแบบว่า
ทำกับข้าว
เก็บผักทำกับข้าว นุชชอบช็อป วิลูกสาว
นี่ก็เด็กในเมือง โอ้ดู เนี่ยดูเขาถ่ายด้วยนะ
ดูป้ามาเก็บอันนี้ลูกงามงามงามนี่มาเก็บนี่กันนี่ มันงามไหม
ก็ดูรากมันเห็นไหมเห็นไหมมันจะขึ้นเห็นไหมเชื้อมันจะขึ้นตามเนี้ยเห็นไหมมันจะขึ้นนี่เราก็ดึง นี่ดึงโยกเห็นไหม ก็ตัด นี่ นี่ก็ให้มันออกมาอีก นะ
มีคนสาธิตแล้วทีนี้นะ
นี่ นี่ก็ดูอีก
อันนี้ค่อนข้างแก่ไปแล้วทิ้งไว้ไหม
เป็นราละ
ทิ้งไว้ซะ เอาแค่นี้พอ
นู่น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 เอ้ยไปถ่ายทางนู้นดิ
ไหน
นู่นนู่น
มาต้องคนเก็บด้วย
เก็บสิคุณนาย
ไหนล่ะ
อยู่ที่บ้านเจ้า
ห้องบ่เห็นไหม
นู่นนู่นนู่นเอาข้างขาเจ้านั่นนะ
ข้างขา เห็นแต่กลุ่มนี้นี่ กลุ่มนี้ก็ค่อนข้างจะแก่ไปแล้วป่ะ
เนาะถ้าแก่แล้วให้มันเป็นเชื้อปีต่อไป อ้าวเฉพาะนี่มันก็จะเต็มถังแล้วด้วยเนี่ย
โอ้กลุ่มเก็บตรงนี้ก็เต็มถังแล้วถ้าไม่เอา ออกไป
ยังไม่เจอเห็ดเหลืองเลย
เก็บไว้ แล้วเข้ามาใหม่
นู่นทางนู้นน่ะเนอะคุณเนอะเดินข้ามไปเลย นี่ไง
เออ
นี่
เห็นอยู่ที่แรกแต่ว่ามองอีกทีไม่เห็น
นี่ โอเค
ขึ้นนานแล้วเนาะดอกใหญ่ขนาดนี้เนาะ
เออมันโดนไอ้เนี่ยโดนหญ้ามันเลยขึ้นได้ไม่สุดไงแต่รากมันอะดูดิเห็นไหมมันอยู่ใต้โอ้โห
ใต้มอสแพงนะป้า
แพง
20กว่าน่ะ
โอ้ยออกใหม่มั้งเนี่ย
20กว่าเขาก็ซื้อกินกันนะเพราะว่าเขาไม่มาเดินเหมือนเราหรอก
คนฟินเขา
แล้วป้าตรงนี้แม่เอาดีกว่ามั้งน่ะเห็นไหมตรงนั้นเป็นเนี่ยเห็นไหมมีเห็ดเมาเห็ดเบื่อตรง
ตรงนี้เหรอเออ
จ้ะ เอาตะกี้นี่ออกมาทิ้งเลย <laughs> ต้องเดินให้ดี ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใหญ่ขนาดนั้น
ไม่เห็นแล้วแหละถ้ามันเดี๋ยวไปล้าง
อันนี้ตัดด้วยค่ะ
อือฮึ
ตัดขาด้วยเต็มถุงแล้วเดีย
<laughs> ยังไม่ไปถึงไหน ยังไม่ได้ถึงป่าเห็ดจริงๆนะเนี่ย
จะไปเก็บเห็ดเหลืองแล้วเจอเห็ดดำเอาเห็ดดำ
<laughs> ยังไม่ถึงที่จุดหมายเลยเฮ้ย
ฝนมันตกดีเนาะ
เห็นตะกายเห็นปะ
เดี๋ยวค่ะดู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 เจอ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 
เนี่ย
เจอคุณป้าบอกว่ามันขึ้นที่เดิมขึ้นที่เดิม
นี่นี่นี่
เป็นแพร่เป็นแพร่อยู่ค่ะนะ
เป็นแพร่เป็นแพร่นั่นน่ะเป็นแพร่เอาเก็บเก็บเก็บ
ดูรอยกวางมันมากระจุยกระจาย
เออ
เก็บค่ะเก็บเก็บอันนี้มันขึ้นใหม่นะ
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ก็พี่บอกว่ามันขึ้น
มันขึ้นใหม่มาเรื่อยๆใช่ไหม
เก็บไม่หมดแล้วหนุ่มข้างหลังนั่นอีกพี่กลัวเธอไม่เห็นพี่วางนี่เหมือนดอก
เห็นอยู่เหลืองๆนี่เห็นเหลืองๆนี่เห็นค่ะ
นั่น
ไปค่ะ
นู่นข้างหลังอยู่เก็บนู่น
เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นกัน
เออถ่ายก่อนแล้วก็ค่อยเก็บ
ไปค่ะไปค่ะนุ่นๆเหลืองๆโอ้แบบว่านู่นตรงนู้นก็มีโอ้ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากคุณป้า ดูค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วมาตรงนี้น่ะมันต้อง
ดูค่ะดูค่ะดูค่ะอุ้ยทากก็ตัวใหญ่ใหญ่ตามดอกเห็ดเด้อทากก็ตัวใหญ่ตามดอกเห็ดเด้อ
ตรงนี้เดี๋ยวดู
ดูค่ะดูมันงามมันงามค่ะ
เก็บเก็บเก็บโอ้
มันเต็มถังแล้วเด้นี่
ไม่มีถังสำรองเอาอีกป่ะมันขึ้นมาอีกนะเนี่ย
เห็ดดำก็เต็มถังแล้วค่ะ เห็ดเหลืองยังไม่ได้เยอะแต่ว่าเห็ดดำมาเต็มถังค่ะดู
เก็บข้างทาง
โอ้
อีกข้างทาง อุ้ย เห็ดเหลืองนี่ไม่ผิดหวังนะปีนี้นี่
มันขึ้นทุกที่ค่ะ มันขึ้นทุกที่
มันขึ้นทุกที่ทุกแห่ง
เขาขายได้เงินพันเงินหมื่นพอดี
บางคนก็บอกเก็บขายเป็นแสน
แสนบาทหรือแสนยูโร
แสนบาท โอ้โห แสนยูโรก็ไม่ต้องไป
แสนยูโรนี่ดิฉันออกจากงานไปเลยนะ
เอาเอลาเกแล้วก็มาหาเห็ดดีกว่า เห็ดไป
นู่นค่ะ นู่นค่ะ ไป
นู่นนู่นนู่น เห็นแต่ไกล
ไปแล้วป้านู่นนู่นนู่น
ให้ตรงนั้น ให้กอตรงนั้นของเธอไป นี่เอากอนี้ อันนี้กอใหม่
ไป ตามไปถ่ายป้ากัน
เก็บให้หมดก่อน
ตามไปถ่ายไง มันต้องที่ที่เหมาะสมนะ มันถึงจะขึ้นให้เรา เอาเสียงรถเงียบๆ เราจะเดินออกข้างไอ้ไกลจากถนนมาก ดูค่ะดู
ป่ามันมีแค่นี้แหละ ดู ไม่มีมีดนะคะ
โอ้ยโอ้ย นี่อีก นี่อีก ดู
ก็นั่นแหละ
ว้าว ไปเก็บ ไปเก็บเลย
เอาเนี่ย นี่มันขึ้นใหม่นี่ นี่ เอา
ดูค่ะ กำลังงามมาก
นี่ เอา
ป้าเก็บ ป้าเก็บ
นี่กี่ดอก ลองนับซิว่ากี่ดอก ทายซิว่ากี่ดอก
สอง สี่ ห้าดอก
ไม่ เจ็ดดอก
อ้าวเหรอ
เอานับ
ฉันเจ้าตาดีกว่า
สอง สาม สี่ โอ้ อันนี้ ห้า หก โอ้ย เจ็ด แปด แม่ ผิดไปหนึ่งดอก แปดดอก กอนี้แปดดอก อุ้ย ดูอวบๆ ดูขา
เก็บ เก็บ
ดู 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 ดู
ไม่ได้ตัดขาแล้วนะคะ คุณป้าทำมีดหาย
ไปตัดที่บ้านเอา ขอโทษขออภัยแฟนคลับด้วยนะคะ
<laughs> นู่นป้าดอกหนึ่งเห็นไหม เอาอีหยัง อีหยัง อีหยัง โอ้ นี่มันบัง
จังแมน
โอ้ย มันบัง
ดู
โอ้ ดูค่ะ ดู ดู ดู
ดู
เอาป้าเก็บ ป้าเก็บ โอ้ย เดี๋ยวกวางเขาจะตื่น เราจะเสียงดังมาก โอ้ย ดู ดูดอกนี้โชว์หน่อยสิ
ไม่แย่งอาหาร
ไง ไง ปิ้นขึ้น ปิ้น โอ้ ดูค่ะ งามหลาย งามหลาย เก็บ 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 โอ้ย กรีดไม่ค่อยเป็นหนูน่ะ
อู้
ตื่นเต้นอยู่นะ แต่กรีดไม่ค่อยเป็น
ดูกอนี้ มันกำลังขึ้นมาใหม่
เป็นเพราะแม่แหละ เป็นเพราะแม่แหละ
มันกำลังขึ้นมาใหม่ก็เยอะ
เป็นเพราะแม่ เพราะว่าตอนสาวๆ น้อยๆ อ่ะ แม่บอกไม่ให้เสียงดัง
โอ้ย คือกันนั่นแหละ
เดี๋ยวสิไม่ได้ผัวบัดว่า
คนกุลสตรีสมัยโบราณนะคะ <laughs> ทุกวันนี้ไม่มีนะคะ เด็กสมัยนี้ไม่ได้เคยสอนอย่างนี้นะคะ
หัวเราะก็ไม่ให้เสียงดังนะ คนโบราณ
โยกเนี้ย วิธีแต่ถ้าดึงมาปุ๊บมันจะดอกจะแตก ถ้าเราโยกซ้ายขวาเราค่อยดึง อันนี้กี่ดอกหนึ่ง
โอ้ย งามค่ะ
งาม สอง สาม สี่ดอก มีดอกแฝดด้วย
ไปค่ะ เดี๋ยวไปเอาถังก่อนเอ้ย
คุณเนยไปเก็บฝั่งทางนู้นนะ ของคุณเนยมัวแต่ถ่ายนะ มันมืดแล้ว
ดูค่ะเพื่อนๆ ดู เลยจะเห็ดผึ้ง แต่ว่ามันโดนกระรอกกระแตกินอ่ะนะ มันแก่ยัง โอ้ย เดี๋ยวดูขาก่อนนะคะ อุ้ยขาดีอยู่นะ อะไร เร็วเร็วใครละเร็วอ่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปค่ะ ไปหาป้าก่อนนะคะ ดูค่ะเจอทองคำอีกแล้วนะคะบุยทองคำเจอเห็ดเหลืองอีกแล้วนะคะ จริงๆแล้วรสชาติกับเห็ดเหลืองกับเห็ดดำไม่แตกต่างกันมากนะ ใช่ไหมป้า รสชาติก็อร่อยพอกันนะคะ แต่ว่าเห็ดเหลืองเห็ดกั้นตะละลีเห็ดเหลืองนี่มันสวย สีมันสวยอ่ะอ่ะอ่ะอะไรคะซุปปิโรเหรอ ดูค่ะดูอันนี้เก็บเดี๋ยวป้าเนจะมาตัดขาทีหลังนั่นก็อีกดอกสองดอก แต่มันก็ไม่ค่อยอ่อนให้เราแล้วนะ แก่ไปแล้วค่ะ ตัดขาก่อน จะได้ถังอีกแล้วนะคะ อะไร เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว ไปค่ะ มีเห็ดเหลืองอยู่ข้างหน้าไปไปไปเก็บกันค่ะ ดูดอกกำลังงามเลยเนาะอุ๊อุ๊อุ๊ดูแต่เห็ดเด้มาดูทางเลย
ระวังไม้ทิ่มเอาเคยเดินดูเห็ดอ้าไม้อยู่ข้างหน้านี่ไปดูเลย
งามงามงามไปค่ะ ใส่ถังไว้ก่อน เดี๋ยวนี้ไม่ตัดขาแล้วเด้
เสียเวลาเพราะเราต้อง มันมีอะไรที่ว่าแถวนี้มันไม่ค่อยมีคนมาดูเราก็เก็บสบายๆไปเรื่อยๆเราไปเลยแต่เราไม่ต้องกลัว
ก็มันก็มีไม่มีโอกาสได้มาแบบว่า ต้องเสาร์อาทิตย์น่ะเนาะมันค่อนข้างจะไกลนิดนึง50 กิโลเมตรไหมถึงไหม
ป่าที่เธอ
กรีดไหนกันป้ากรีดกรีดเห็ดเยอะค่ะ เห็ดเยอะเอ้ยดูค่ะเดี๋ยว
มันฟินมากเลย
มันฟินมากคุณป้าบอกมันฟิน
มันออกอะไรจากไหนน่ะเนี่ย
ทั้งเห็ดดำทั้งเห็ดเหลืองออกแบบประชันกันอะประชันอะเข้าใจคำว่าประชันไหม
ประกวดนางงามเลยเนี่ย
<laughs> แก่ทิ้งก็แซวซะนะคะ แซวซะ แปลว่า แซวซะแปลว่าเกลื่อนกลาดค่ะ ภาษาโคราชวันละคำ แปลว่าเกลื่อนกลาดเด้อ
โอ้ย ก็แม่นเว้ย อีหยังกระดอกกระเดี่ยแต่นะ เก็บเห็ดจนมีดหายไหม
เก็บเห็ดจนมีดหายไปแล้ว ดูค่ะดู โอ้ย ดู เห็ดดำนี่
เห็ดดำทั้ง
เอา 10 ล้อมาใส่เลย
เกือบถึงแล้ว เกือบถึงเป้าหมาย
ดูค่ะ ดู
เหลืองละ
ดูค่ะ จริงๆแล้วจะไปเก็บเห็ดเหลืองซุปปิโร แต่มาเจอเห็ดดำลัดทางนะคะ
เต็มถังแล้วเนี่ย
เห็ดดำลัดทางเต็มไปหมดค่ะ เต็มถังแล้วต้องเอาออกไปไว้ปากทางนะป้านะ ดูค่ะดู
มากันสองคนสนุกสนาน เฮ้ย ใครว่า
เขาก็ว่างแหละเสาร์อาทิตย์แต่ว่า
เหนื่อย
อากาศเขาคิดว่ามันหนาวไง
โอ้ย เข้าป่าช่วงนี้ไม่หนาว เอ้ย กำลังดี
ดูค่ะดู ขายาวๆเลยค่ะ ปานนางสาวไทยเด้อ ดูค่ะเยอะๆ
เออ มันขึ้นตามเนินเขานี่ดี เก็บง่ายดี
ไม่ต้องก้มมากใช่ไหม
จับตรงขาแล้วก็นั่นเลยไง โยกเอา มันก็หลุด ไม่ต้องดึง โอ้ย จะแม่นอะไรกระดอกกระเดี่ย
<laughs> คุณป้าสะออนเห็ดหลาย
เห็นไหมเนี่ย มันก็อยู่ติดถนนเนี่ยไงคุณเนย มันไม่น่ากลัว
ใช่ มันเป็นป่าที่ไม่ไกลจากถนน แล้วก็เก็บได้โดยไม่ต้องกลัวหลงป่านะคะ
แม่เราเดิน แค่นั้นว่าตอนขาเข้าพี่พาเธอเดินเข้าไปทางนู้นแล้วอ้อมไปทางนี้ เรามาทางนี้ไง
คุณป้าก็เก็บเต็มถังแล้วใช่ไหมคะ
เต็มแล้ว
<laughs>
ถังสำรองนี่ เดี๋ยวเก็บกอเมื่อกี้
เดี๋ยวค่ะ ผลงานเข้าป่านี้ โอ้ย เต็มแล้วค่ะ นู่นป้ามีถังสำรองป้าบอก
เดี๋ยวให้ยูทูบเบอร์
เอ้ย ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
อีกคลิปหนึ่ง
เอาไปให้ยูทูบเบอร์พี่เอาใส่นี่ วันนี้จะเอา
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ
เดี๋ยวหาเห็ดต่อ
เดี๋ยวมันจะยาวไปนะ โอเคค่ะ บายค่ะ